แดนนี่หายไปไหนวะ ไอ้เชี่ยแดนนี่ดูดิ ไอ้เชี่ยมึงล้างเหรอวะเนี่ยเสียงระฆังอย่างดังอ่ะ มาละ แดนนี่ อันนี้ใครเนี่ย
ครับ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 ว่า
แดนนี่อยู่ปะ เรียกแดนนี่ให้หน่อยดิ
แดนนี่เหรอครับ ได้ครับ แดนนี่แดนนี่แดนนี่ครับ อ่า ลุงมาหาครับ ได้ได้ลุงรอแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้
ลุงยังไม่ติดต่อเลยนะครับแดนนี่ให้ถามเดี๋ยวแดนนี่มาครับ
ไอ้แก๊งฮกซุนที่เราชิงเจ็ดเทพแล้วคะแนนมันการันตีทั้งคู่เนี่ยเหมือนว่าหัวแก๊งเขามาช่วงประมาณ4-5
ว่าไง
ทุ่มนะครับถ้าเข้ามาเดี๋ยวผมบอกลุงอีกทีนึงให้เรื่องลุงไปเจรจา
โอเคโอเค
ที่เราจะไม่เล่นกันโอเคได้ครับลุง
ลุงบอกว่าน่าจะรอคุยกับแดนนี่ครับ
ได้ได้ได้
ได้ได้ ได้แล้ว ลุงรอแป๊บนะครับแดนนี่กำลังมาครับ
ได้ครับได้ ยืมสัก2 ล้านนะ ยี่ขอลงสัก2 ล้านได้ปะรอบนี้ผมจะเอากลับเว้ย จริงๆเอาแบบตั้งใจเล่นนะเอาแบบชัวร์ make sure 100% อ่ะแล้วค่อยเล่นอ่ะ เอาจริงๆ เอาแบบเน้นชัวร์ เชี่ยมันต้องได้บ้างสิวะไอ้สัตว์ไม่ใช่จะเสีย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 อย่างเดียว โอ้โหจอดฮอ เดี๋ยวนี้กู้เงินหน่อย
ครับลุง อะไรนะครับ
กู้เงินหน่อยเด
ตรงไหนดึกไปรับก็ได้ที
ให้ทำอะไรนะครับลุง
กู้เงินหน่อยเดกูกู้เงินมึงได้ไหมแบบเงินมึงอะ แบบไม่มีดอก
ตรงไหนมึง
เอ่อ
ได้ไหม
ดึกไปรับ
เงินผมน่าจะไม่มีครับลุงทากะกับโชคยังไม่ได้คืนเลยครับ
อ๋อไอ้ทากากไอ้โชคยืมไปเท่าไหร่
ใช่ยืมอยู่ครับยืมไป6 ล้านครับ
โอ้6 ล้าน
ใช่ แล้วก็มีฮิโรชิยืมไปอีก5 ล้าน
กูขอหมูมึงได้ปะ
ครับ <laughs> ไม่ได้ครับลุง
เอางี้กูยืม5 ล้าน
ครับ
ยืม 5 ล้าน
แต่ถ้าไม่เสียดอกมันไม่ได้อยู่แล้วครับลุงมันก็คือผูก
อ่ะเสียดอกไม่เป็นไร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 5
ผูก ได้ครับ
ล้าน
ได้ครับ สักครู่นะครับลุงแป๊บ
เที่ยผีพนันนี่หว่าแต่ไอ้ที่ยืมไปเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยผีพนันทั้งนั้นไอ้สัตว์ เหี้ย
ลุงเลขอะไรครับ
1252ครับ1252โอเคครับครับ
เรียบร้อยครับลุง ครับ
ไม่ได้ทำสัญญาอะไรเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นด้วยนะ มันปกติการยืมมันทีซีเนี่ยมันต้องทำสัญญากันปะ ไม่ทำสัญญาเหี้ยอะไรเลยเหรอ ตัวเตตัวเต
อันนี้คือผู้TCมาส่งเงินแก๊งให้ASAPเลยสมาชิกดีเด่นส่งเงินตรงตลอดแสนดีASAP
เฮ้ยวันนี้คนเล่นเยอะวันนี้คนเล่นเยอะ รวยๆเด้อรวยๆเฮงๆเด้อวันนี้
ปักแปดไง
เออเลขกระเป๋า
อ่า
536พี่
536
ใช่ครับพี่
ลุงอะไรดีครับ
เดี๋ยวดูก่อนขอดูเชิง
เอา player 500,000พี่
เอ 500,000
ดูแล้ว ขอดูสงครามนี้เลยขอดูสงครามนี้เลย
เชี่ย มึงลง player 500,000เลยเหรอ กูว่า player มันไม่มากูว่า banker มันมา
ลุงว่าอะไรอะผมลงไปแล้วลุง500,000
มึงกูว่าแบงค์มาวะ
โอเคครับลุงผมขอ player แล้วกัน
อ่ะถ้า player ขอ 50,000ได้ไหมถ้างั้นกูว่า player มา
ผมตามทุนด้วยดิ
เอาแบงค์500,000แบงค์500,000
แบงค์500,000ครับ
ต้องงั้น
แต่ปักเสมอ
เสมอไอ้นี่อันไงบอด ไอ้สัตว์จั่วไป อันนี้นิ่มๆแด้กเรียบโป้ง
เย
จั่วบอร์ด
สองแต้มแดก
โอเค
กูบอกแล้ว
เลขอะไรพี่
286ครับลุงเลขอะไรครับ
1252ครับ1252
ได้ปะ
มาละ <coughs> มาละ มาละไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ขอดูเชิงก่อนแล้วกันได้ไหมครับ
ได้
อ้าวไม่มีใครเล่นหรอ
ผม player 100,000
เอแสน
อ่ะผมแดง450,000 450,000
ได้ครับ
เฮียชิปหายแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยเฮียปอกเก้าเฮีย โอ้มึงแม่นจัด
286 ครับ
443
2 8 6
แดง50,000ครับพี่
ครับผม เลข286นะครับ
อ้าวไอ้เฮียโอนผิด ผมไม่ได้โอนเหรอ
ใช่ใช่ลุง
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ย1252 1252 1252
ผมเอาเป็น player 100,000ครับ player 100,000
เอ100,000
ผม
ครับผม
โอเค โอเค ขอบคุณครับ เรียกอะไรนะครับ
เลข286ครับ
286
ฮัลโหลครับพี่
เข้าดักแชทได้เลยครับ ถ้าแบบว่าจะลงอะไร
พอจะเห็นโพนี่เออร์เลอร์ไหมครับ
มาพูดเลยพูดเลย
ผมว่าแดงเอ้ยผมว่าน้ำเงินว่ะ น้ำเงินอ่ะผมว่าน้ำเงิน น้ำเงินล้านหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้อะไรครับ
อ่ะผมเพย์100,000
ผมเพย์50,000เอ้ยไม่ใช่ผมแบงค์50,000พี่ผมแบงค์50,000
50,000
สาธุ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  เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยรวย บอดเข้าสามแต้มมาพ่อมึงตายไอ้เหี้ยไม่ดูไรสัตว์ โอ้โห
เลข286ครับ
เลข1324ครับ
1324 60,000ใช่ไหม
ใช่ครับเอ้ยผมลงไป50,000ผมลงไป50,000
โอเค
ตีฮิตเอาอะไร
มีผมออินไหมเอซผมไม่ไหวละ
เอาละครับ
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
สวัสดีครับ
4 ล้าน
โอ้โห
เอา2 ล้านได้ไหมครับ2 ล้าน
สวัสดีครับคุณลุง
4 ล้านไปเลยจบจบ ได้ไหม เชี่ยไม่ไหวละ
แป๊บนึงนะ ขอ2 ล้านดีกว่าลุง2 ล้าน
โอ้ย2 ล้านมันน้อยไป4 ล้านไปเลยเมื่อกี้ได้ผมไปล้านหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ต้องคูณทุนคืนไม่ผมก็คุณก็พังอ่ะแค่นั้นอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอ้ยผมเสียเงินกับเอแซไปเยอะแล้วนะเอาจริงๆผมเสียเป็น10 ล้านแล้วนะ
4 ล้านก็ได้ครับ
โอเคขอเช็คก่อนได้ไหมผมขอทำใจก่อนได้ปะ
ได้ครับ
ขอดูไพ่ก่อน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮีย น้ำเงินหรอ มันไม่สลับฟันปลาดิผมว่าแดงมา ผมว่าแดงไหวเฮีย
banker 100,000
banker
100,000
แบงค์100,000ไหวเฮียนี้มันลงแบงค์ไอ้เฮียนี้มันน่าจะแบงค์มา
มีใครลงอะไรไหมครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูรอบนี้ก่อนขอดูรอบนี้ก่อน ได้ขอดูก่อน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  ขอดูก่อน แบงค์มาปะถ้าผมอันนี้ผมจะคิดจะลงแบงค์นะผมคิดจะลงแบงค์นะ ผมคิดจะลงแบงค์นะ อ่ะอันเนี้ยผมคิดจะลงแบงค์ player เข้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นไง
โอเค
ไอ้สัตว์
ตีไปตีไปเนี่ยน้องวันนี้
เหี้ย
เยอะๆไหนพี่เอ้า
แตกอันนี้กูแตกไปแล้วรอบนึง
ไม่ไม่ได้
ไม่อันเนี้ยผมว่า player เข้าว่ะ ไอ้ตีสัตว์ผมว่า player เข้าว่ะ น้ำเงินไหลว่ะผมว่าน้ำเงินไหลว่ะ น้ำเงินว่ะ เฮ้ยอันนี้มึงว่าเอ้ยมึงไอหัวฟ้ามึงว่าอันเนี้ยมันอะไรมันจะไหลวะ
ผมเอาเพ ครับ ผมว่าเพ
เออกูก็ว่าเพเหมือนกันอะใช่ไหม
ผม player 300,000
ลุงยังไงครับ
Player 50,000ครับพี่ชาย
เฮ้ยกูทำใจไม่ได้ไอ้สัส
พูดออกมาเลยลุงพูดออกมา
ไอ้เหี้ย กูไปกู้ TC มาด้วย5 ล้านอะไอ้เหี้ยไอ้
เพื่อเป็น
โอ้
สัส
10 ล้าน
โห
เหี้ย4 ล้าน player
โอเค
โอเค
ใครจะเสียตลอดครับไม่มีหรอก
ตีกูปิดตา สัตว์ เหี้ยพอแก้วไม่แก้ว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  พอแก้ว พอแก้วไม่แก้ว เหี้ย เออ ฮะ
นะครับ
อะไรอ่ะ
ครับ banker ครับลุง286ครับ
ผมขอทุนล้านหนึ่งได้ไหมครับถือว่าใจดีผมเล่นต่อนะได้ไหม
ผมให้กู้ได้กู้ไม่มีคิดดอกครับไม่คิดดอก
ผมให้3 ล้าน โอ้ยกู้เหรอ
ใช่ ไม่มีดอกเลยครับ
ขอล้านหนึ่งคืนได้ไหมล่ะเล่นต่อได้ไหมถือว่าให้เหอะลูกค้า VIP
ไม่ได้ลุงผมให้กู้ได้ไม่มีดอกถ้าแบบลุงมีคืนเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ยชีวิตติดหนี้สัตว์ เหี้
เอาไหมครับคุณลุง
ย เว้ย ผมกู้5 ล้านผมไม่สนแล้ว player 5 ล้าน รอบเนี้ย
กู้5 ล้านเหรอ
กู้5 ล้าน
แบงค์50,000 ครับพี่
player 5 ล้านอ่ะ
เพ 50,000ครับ
นะครับ
เหี้ย
ผมเพย์500,000เลย
เพย์ 500,000
ช่างแม่งจะติดหนี้ก็ช่างเหอะไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
เพ 50,000นะพี่ชาย
กูเครียดแล้วไอ้เหี้ย
50,000 กับเพย์ 500,000นะ
ผมแบงค์50,000นะพี่แบงค์ 50,000
500,000 ผม 500,000
โอเค
ขอแบงค์ล้านหนึ่งเลย
เฮ้ยกูว่าแบงก์อะเข้าอยู่แล้วรอบเนี้ย
ขอแบงค์ล้านหนึ่งเลย
เหี้ยกูช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์ใจกูไปแล้วเหี้ย5 ล้าน
ได้ครับ แต่ลุง player นะโอเค
player 5 ล้าน
286
536
1126ครับ
1126แทงเท่าไหร่นะเมื่อกี้
50,000ครับพี่ชาย50,000
536ผมแดงได้500,000 เลย
1252 ครับ1252 1252ครับ เฮียเฮีย เฮีย
ลุงเรียกอะไรนะครับ
1252ครับ เฮียเอ้ย
เรียบร้อยหมดตัว
เว้ย เฮีย
โทนี่เลขอะไร
โอ้ยเฮียเจ้ายังได้สัตว์
536 พี่
ไอ้เฮียกูขาดทุนเท่าไหร่วะกูกู้มันมาเท่าไหร่วะ ไอ้เฮีย สัตว์
อะไรครับ
พอเถอะ
แดง500,000พี่
ลบ 500,000
เสมอจะมาไหมนะ
แดงแสน
player 50,000ครับพี่ชาย
เฮีย
เสมอแสนหนึ่งครับ
เดี๋ยวพิมพ์ในดักแชทเลยครับรอบนี้
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวพิมพ์ได้
กูว่าแดงเดี๋ยวลงแดง500,000พอเนาะ แดง500,000
ดักแชทแล้วนะพี่ชายของผมมันหายอะ
BRC ครับ
แดง
BRC
500,000ครับแดง500,000
นะครับ
เฮีย
ดักแชทเลยนะครับพี่
ไอ้สัตว์
BRC ครับ
เออว่ะเดี๋ยวนึง ผมขอเปลี่ยนเป็นเอ้ยไม่เอ้ยรอบนี้ผมขอไม่ลงได้ไหมรอบนี้ขอไม่ลงขอ
ได้ครับ
แดงลุง
เคสแป๊บนึงไอ้เหี้ยเสียวว่ะ น้ำเงินแม่งอาจจะซ้ำว่ะรอบเนี้ยมันควรไม่ฟัน
จริงลุงเมื่อกี้เลยจะไปทางเดียวกันอยู่นะลุง
ปลา อันนี้มึงลงอะไรมึงลงอะไร
ลงแดงลงแดง
มึงลงแดงว่าแดงมันไม่มาแล้วว่ะมันอาจจะ
สัก500,000ลุง
ผมว่าลุงดูเชิงก่อนเนี่ยจริงจริงจริงดูเชิงก่อนเนี่ย
เออว่าไงลูก เออลูกเออว่า มีตรงหมึกอยู่มีตรงหมึกอยู่แป๊บนึง
งั้นผมลงไปแล้วไม่เป็นไรแดง500,000ก็ได้ครับลงไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซีเรียส
ผมแทงทันไหมครับ
อ่านครับพูดเลย
โอ้ย
ผมขอไม่พิมพ์ได้ไหมอ่ะ
ได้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 
โอเคโอเคผมเอาแดงล้านหนึ่งครับ
โอเค
เฮ้ย
ที่เหลือดักแชทนะครับ
ไอ้เหี้ยใครลงวะไอ้สัตว์มึงรวยจังอะ
ครับพี่
ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้ฮกซุน
ลิกลงลิกลง
มั่นใจ
ไอ้สัตว์
มันมั่นใจพี่มั่นใจเปิดนี้ครับตามสูตรครับตามสูตร
โอเค โอเค งั้นนะมึงตามกูมึงต้องแบ่งนะอันนี้มึงตามกูนะ
ฮะ
มึงตามกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงตามแดงกูเนี่ย
แต่ถ้าเสียพี่แบ่งไหม
ถ้าเสียใครจะแบ่งก็เสียกันหมดสิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิก ไอ้เหี้ยกูเป็นหนี้เยอะมากเลยนะไอ้ลิกไอ้สัตว์อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยปอกเก้าไอ้เหี้ยแบกกูเลยแบกกูเลยสัตว์ไอ้ลิก
เฮ้ยเป็นไงพี่บอกแล้วเข้าสูตรเข้าสูตร เข้าสูตรเข้าสูตร
1252ครับไอ้ลิกแบ่งมากูเลย300,000ลิกขอ300,000
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ลิกขอ300,000
200,000ได้ไหม200,000 ได้ไหมมัน
อ่ะ200,000 ได้
โอเคพี่
25 1252 1252ลิก ใช่ 1252ขอดูเชิงก่อน
1252 อันนี้ค่า
ค่าลงตามไงค่าลงตามไงเออ
ตอนลงตาม 1252ใช่ไหม
1252ใช่1252 thank you
มีค่าลงตามด้วย แล้วหน้าผมสวนแล้วผมอยู่ตรงข้ามนะ
เฮ้ยกูเล่นตามหัวฟ้าไว้หัวฟ้าแม่งดวงไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
JK มาอีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแป๊บนึงกูจะบอกอย่างงี้เราคุยกันได้เว้ยเราคุยกันก่อนไหมเราคุยกันก่อนไหมคุยกันก่อนไหมพวกมึงอ่ะคุยกันก่อนไหมโอเคไม่คุยนะไอ้สัตว์มึงคุยก่อนไหมมึงคุยก่อนไหม มึงคุยก่อนไหม ไอ้เหี้ยมึงคุยก่อนเปล่าไม่มึงคุยก่อนเปล่าเฮ้ยมึงสนับต่อยเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่คุยเหรอ สัตว์ ไม่คุยใช่ไหมเฮ้ยเชอริฟมึงจะคุยไหมมึงจะคุยไหมเชอริฟกูบอกกูได้นะรอบนี้กูได้นะ รอบนี้กูได้นะเชอริฟ รอบนี้กูได้นะ รอบนี้กูได้นะเว้ยเชอริฟ มึงชุบก็ตายฟรีเดชเชอริฟ ทำไรเนี่ย
กลับบ้านลุง ลุงกลับบ้านแต่กลับดีๆหรือจะเป็นศพ
อุ้ยเฮียสนับ เฮ้ยกูได้เงินนะเฮ้ยกูได้เงินจริงๆกูได้เยอะกูได้5 ล้านในเชลีฟไอ้เหี้ยดวงกูกำลังมาเว้ยเชลีฟ ไอ้เหี้ยจริงๆเชลีฟดวงกูมาจัดจริงๆมึงถามเอซฟได้เชลีฟ ดวงมาจริงดวงมาจริงเชลีฟไอ้เหี้ยกูได้กำไรเชลีฟ เชลีฟกูได้กำไรโคตรเยอะเนี่ยกูได้กำไรเป็นล้านเลย ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิ ไอ้เหี้ยเชลีฟสัตว์ ไอ้เหี้ยกำไรจริง
ผมไม่เชื่อลุง
ไอ้เหี้ยกำไรจริงๆเชื่อกูดิ ไอ้เหี้ย กำไรเยอะจัดกำไรเยอะจริง กำไรมึงถามเอซฟได้เลยกำไรเยอะ
ไหนไหนปล่อยไหนปล่อยไหนปล่อย
อะไรครับลุง
ไหนปล่อยไหนปล่อย
อุ้ยยัง ลุงชลีบูธนายครับลุง
ไอ้เหี้ยสนับกูจะตายกูจะตาย
ลุงกลับบ้านลุง
อุ้ยไอ้เหี้ยกูแตก อีเอ้ยควยสัตว์ อีอะเหี้ยเชลีฟกูกำลังจะได้้ไอ้เหี้ยกูกำลังจะได
นี่แน่นี่แน มันดื้ออย่างนี้แหล้ะคนแก่
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะได้เลย ไอ้เหี้ย
ดื้ออย่างนี้แหละ
ควยเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยกำลังจะได้เลย ควยเอ้ย
ไหนอุ้มมา อุ้มมาไหน เอแซฟครับวันนี้ลุงเอาเงินมาส่งเท่าไหร่แล้วครับ
อืมวันนี้ลุงได้ครับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นล้านอยู่นะครับ
โอเคเอากลับก่อนครับไปไหน เชื่อเลย ลุงได้กูไม่เชื่อเลยไหนไม่มีวันไหนที่ลุงได้
ลุงเลยรู้สึก
ไม่ค่อยเชื่อเลย
หลังเตียวหลังสลังไงไม่รู้อ่ะ
กูไม่เชื่อเลยว่าลุงได้อ่ะกูไม่เชื่อหรอก กูเห็นมาทีแล้วก็ล่มจม
กูได้จริงๆกูได้มาเป็นล้านเลยกูได้จริงๆรอบเนี้ยคือกูได้เยอะมากเว้ยคือดวงกูกำลังมาแบบ
ไม่ชิโร่ถามหาชิโร่ถามหา
ไม่คือดวงกูแบบรุ่งแบบรุ่ง
ชิโร่ก่อนไปตีของ
ปึ๊บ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 เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ดวงดู
มึง
ดวงลุงกำลังมาแบบควบควบหวบเลยดิ
กูได้แบบรัวๆคือกูอ่ะเอากำไรเล่นอย่างเดียวเว้ยคือกู
ได้แบบคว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 บเลยใช่ไหมลุง
เอากำไรเล่นอย่างเดียวเมื่อกี้เนี่ย คือกูไปขอส่วนบุญหลังที่เขาเล่นเสร็จเว้ยกูเป็น life coach ของการเล่น
งั้นแสดงว่าลุงกำไรแล้วนี่ไงกลับได้แล้วมันกำไรแล้วลุง
บาร์เลย มันกำไรน้อยไอ้เหี้ย
ได้มันกลับเถอะมันถือว่ากำไรลุงลุงเคยเล่นแบบบาคาร่าปะล่ะแรกๆมันก็ให้เราแหละ
ไม่อันนี้กูเล่นมานานแล้วไงประเด็นอะกูเล่นมานานแล้วกูไม่ได้เล่นแรกๆ
หลังๆมันก็เอาคืน หลังๆมันก็จะทอนคืนลุง
ไอ้เหี้ย
ลุงเคยภาพที่ไอ้คิดตอนแรกอ่ะแบบลุงจะเอาแบบลุงร่างสองร่างสามร่างสี่มายิงรัวๆลุงเก็ตไหมลุงชาลีฟ แล้วก็แบบจะไม่รู้ว่าลุงคนไหนอ่ะ